โหดูคุณผู้ชมเข้ามาอีกแล้ว แปดร้อยสิบ บาท สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ็ดเซียน นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Three Kingdom นะคุณผู้ชม หรือว่าเกมสามก๊กนั่นเอง นะเกมนี้ก็เป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่ยอดฮิตสำหรับค่ายโจ๊กเกอร์หรือว่า สล็อต xo นะฮะ มา มาดูกันว่าเกมนี้จะแตกดีหรือเปล่า ชึบชึบ โอเค เพิ่มราคาสักหน่อย หมุนเลย คุณผู้ชม ดูแล้วกันนะฮะว่าแตกดีหรือเปล่า นะฮะ กดรอบแรกเข้ามาเลย หกร้อยเก้าสิบ นะฮะ ใครที่สนใจอยากเล่นนะครับ ก็อย่าลืมคลิกสมัครไปเลยที่ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ ก็อย่าลืมคลิกสมัครเข้าไปเล่นกันเยอะๆนะฮะ เว็บนี้ ไปครับ หมุนไปเรื่อยๆ โห รอบแรกก็เข้ามาแล้วคุณผู้ชม เมื่อกี้ ชึบ โห ยังนิ่งครับ ชึบ โอ้โห โห ดูคุณผู้ชม เข้ามาอีกแล้ว แปดร้อยสิบ บาท เข้ามาอีก แปดร้อยสิบ เนี่ยกดรอบแรกไป แล้วก็กดเล่นๆไปเรื่อยๆมาแป๊บเดียวคุณผู้ชม โอ้โห บวกไปโหดมากคุณผู้ชม ใครที่ชอบคลิปนี้นะคุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะฮะ แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะเล่นลิงก์สมัครจะแปะไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคุณผู้ชม สวัสดีครับ